ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ หลังจากที่ติดค้างกันมาตามที่ หัวข้อเลยนะคะ วันนี้มารีวิวตัวนี้ Revlon Revlon Photo Ready คือตัวเนี้ย จริงยังไม่เคยใช้ แต่ว่าเคยใช้ตัวที่เป็นขวดเล็กของเขา แล้วก็เคยใช้แบบฝาดำเนาะ อันเนี้ยเปิดใช้แล้วใช้มานานหลายครั้งแล้ว แล้วก็นี่ สีที่จินใช้นะคะ เป็นเบอร์สามสามศูนย์ ราคาเต็มๆเขาอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยเก้าสิบบาท แต่จินได้มาในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท เห็นว่าสันนะลดบ่อยมาก ลดแบบลดอันนี้ดีมากเลย และที่สำคัญก็คือไม่ได้ใช้ของ Revlon มานานพอสมควรแล้ว จินก็เลยแบบเอออยากลองนะคะ เพราะว่าตัวนี้ยังไม่เคยลอง อ่า จริงๆรู้ผลแล้วนะว่าตัวเองอ่ะชอบหรือไม่ชอบยังไง แต่เดี๋ยวคือจะมาทำคลิปให้ดูว่า เอ่อ มันเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะคะ ก็เอ่อ เมื่อกี้บอกไปแล้วเนาะ สีที่จินใช้เป็นสีเบอร์สามสามศูนย์ Natural Tan นะคะ สีค่อนข้างจะเข้ากับสีผิวโอเคเลยนะ แล้วก็แต่แอบจะบอกว่าจินไม่ชอบอันนี้เลยอะชอบอีฟองน้ำตัวเนี้ย คือแบบว่านี่กะว่าเดี๋ยวทำคลิปเสร็จจินจะฉีกนางออก จินอยากรู้ว่าถ้าฉีกนางออกแล้วคือยังไง คือมันไม่ได้ช่วยอะไรเลย หมายถึงว่าถ้าเกิดว่าจะช่วยในการแบบเกลี่ยรองพื้นอะไรเงี้ย จินว่ามันมันไม่ค่อย อ่ะเดี๋ยวจะเกลี่ยให้ดูฝั่งหนึ่ง แล้ววันนี้จินก็จะใช้คู่กับฟองน้ำอันนี้นะ อันเดิม ฟองน้ำอันละเก้าบาทนะคะ แล้วก็คือสภาพคือแบบได้ใช้งานจริงๆ ชอบมากนะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดู วันนี้ลงหน้ามามีเอ่อกันแดดนะคะ ของ เอ่อ อะไรนะ <laughs> ลืม นี่ เอ่อ อเนซ่านะคะ ลงกันแดดของอเนซ่า แล้วก็คือไม่ได้ลงอะไรเลยนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงยี่สิบนะคะ เออ ไม่ต้องทำงานทำการอะไรกันแล้วนะคะทุกคน อ่ะ ก็บีบเขาหมุนขึ้นมาแบบนี้ เนี่ยเขาก็จะเป็นเนื้อขึ้นมา ซึ่งจะมีความรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเป็นฝาปั๊มไปเลย หรือว่าเป็น ไอตัวเทไปเลยอ่ะ มันจะไม่เปลืองมากกว่านี้ เพราะอันเนี้ยมันมีฟองน้ำที่เป็นตัวซับแบบที่ว่ามันทำให้เปลืองอ่ะ เออ มีความรู้สึกว่ามันทำให้เปลืองอ่ะ ถ้าเกิดว่าลง เนี่ย ค่อนข้างจะเข้ากับสีผิวอยู่นะคะ ถ้าลงอันนี้โดยการใช้อันนี้อ่ะ ลองใช้อันนี้ก็ได้ คือ มันก็ได้แต่มันไม่ มันไม่เข้าไปในผิวอะทุกคน มันอารมณ์เหมือน อารมณ์เหมือนบอกไม่ถูกอะ มัน มันลอยๆอยู่บนผิวอะ อืม นี่ ถามว่าง่ายก็คงจะง่ายแหละ แต่คือเราไม่ได้ชอบแนวเนี้ย นะ เดี๋ยวเกลี่ยก่อน อันนี้คือใช้แสงธรรมชาติเลยนะคะ แล้วก็จะได้ยินเสียงไก่ขัน เสียงลมแทรกเข้าไปด้วย เนี่ย มันก็จะเป็นประมาณนี้ นะ อันนี้เกลี่ยให้ดู คือนึกก่อน เนี่ย มันก็จะเป็นรอยอ่ะ มัน มันไม่โอเคอ่ะ ถ้าเกิดว่าใช้แบบในข่าวแบบจำเป็นก็น่าจะใช้ได้อยู่นะ แต่คือจินไม่ค่อยชอบอะ แล้วอย่างคือมันอยู่แบบเนี้ย เราไม่สามารถจะถอดซักได้เข้าใจปะ ความสกปรกมันไอแบคทีเรียแบคทีเรียอะไรมันก็จะอยู่แต่ในเนี้ย เออ จินคิดว่ามันเป็นแบบนั้นอะ เออ นะคะ นี่ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ดูความต่างก็ดูจะนวลขึ้นมานิดนึงเนาะ นวลขึ้น มีความแบบเนียนขึ้น เพราะค่อนข้างจะเลือกตรงกับสีผิวตัวเองอยู่นะสำหรับตัวนี้นะคะ อาจจะสว่างขึ้นมาเฉดหนึ่งแหละ นิดนึงนะคะ ก็ถือว่าโอเคได้อยู่ อันนี้เลือกโดยการแบบว่าสั่งออนไลน์เลยนะ อืม นี่ประมาณนี้นะคะ อ่ะ แล้วอีกฝั่งหนึ่งถ้าจะใช้ต่อก็คือหมุนขึ้นมา เนื้อเขาก็จะขึ้นมาแบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวฝั่งนี้จึงจะใช้ฟองน้ำ เนี่ยมันใช้เปลืองมากอะ่ะ เออ รู้สึกว่ามันใช้เปลือง อ่ะ เดี๋ยวฝั่งนี้จะใช้ฟองน้ำของจินเอง นะคะ ก็คืออันนี้ ถูกและดี ถูกและดีที่สุดในโลกเลยนะคะสำหรับฟองน้ำอันนี้ ฟองน้ำมาจากจีนนะคะ เก้าบาทเองอะตอนที่สั่งซื้ออะ พูดซะจนแบบว่ามีคนทักมาถามว่าพี่จิน มีลู่ทางซื้อฟองน้ำนี่ได้ยังไงนะคะ แต่ตอนนี้เขา เอ่อ ราคาขึ้นเป็นสามสิบเก้าบาทแล้ว อ่ะ อันนี้จะดูแบบบางเบากว่า เพราะว่าจีว่าความอันนี้ของฟองน้ำอ่ะ อันนี้คือเขาไม่ได้เป็นฟองน้ำที่แน่นอะไรมากนะคะ จีว่ามีความรู้สึกเห็นแตกต่างกันนะ อันเนี้ยมันดูละเอียดกว่า ดูแม้ดูงานผิวดิ รูขุมขนนะ เห็นรูขุมขนใช่ไหม แต่ว่าอันเนี้ยมันมีความแบบละเอียดกว่า แต่อันเนี้ยมันเหมือนกับเห็นรูขุมขนชัดกว่า คิดไปเองหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่มีความรู้สึกแบบนั้นนะคะ เพราะปกติก็แทบจะไม่ได้ใช้ ฟองน้ำของเขาเองอ่ะ อันนี้ก็คือแบบทำให้ดูอะไรอย่างเงี้ย แต่ถามว่าชอบไหมก็โอเคนะ ชอบ เพราะว่ารู้สึกว่าตอนเนี้ยใช้ตัวเนี้ยบ่อยมากเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าไม่พอ สำหรับตัวนี้รู้สึกว่าไม่พอ เพิ่มอีกก็คือ คือโคตรเปลืองอ่ะอันเนี้ยเอาจริง เปลืองมาก อืม ฝั่งเนี้ยเหมือนรู้สึกพอแล้วนะ แต่ฝั่งเนี้ยที่ใช้กับฟองน้ำมันรู้สึกว่าไม่พอ นะคะ ต้องสองรอบอะถึงจะ ถึงจะพอดีกัน นะ ประมาณนี้ อืม เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้ <coughs> เดี๋ยวขอเอาอันเนี้ย <laughs> เกลี่ยซับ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 ให้มันแบบเข้ากันด้วยนะ เกลี่ยง่าย ใช้มือเกลี่ยก็ได้นะ จริงก็เคยใช้ลองใช้มือเกลี่ย ก็เอาฟองน้ำเนี่ยปาดปาดปาดไอ้ตัวเนี้ย หัวของเขาปาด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  แล้วก็ใช้มือเกลี่ย ก็เร็วดี แต่เนี่ยเท่าที่จินดูผิวของตัวเองอะจินมีความรู้สึกว่าฝั่งเนี้ย ผิวมันละเอียดกว่าฝั่งนี้จริงๆนะ ดูดิ แบบดูจากร่องรูขุมขนเห็นปะ อันเนี้ยดูแทบจะรูขุมขนแบบไม่ค่อยมี แต่อันนี้คือแบบเห็นรูขุมขนแบบชัดอะ เออ แล้วถ้าเกิดว่าเราจะทำแบบนี้ล่ะ เอาอันนี้มา อีกหนึ่งรอบ <laughs> โคตรเปลือง เปลืองจริง แล้วก็เอานี้ทับ จะประมาณนี้ อืม นะคะ โอเค จะเป็นประมาณนี้ โอเค ลงเรียบร้อย ก็รู้สึกว่าผิวสว่างขึ้นมาระดับหนึ่ง แล้วก็เบลอรูขุมขนได้นิดนึงนะคะ เขี่ยคอด้วย เบลอรูขุมขนได้นิดหน่อย สีค่อนข้างจะเข้ากับสีผิวเป็นอย่างมากเลย นะคะ โอเค เดี๋ยวจะขอไปแต่งหน้าก่อน เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะจ๊ะ โอเค แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ อันนี้คือหน้ายังไม่ได้ลงแป้งนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาผ่านมา ยี่สิบ นาที ยี่สิบเอ็ด นาทีนะคะทุกคน เห็นมีความเงาขึ้นมาเล็กน้อยเนาะ ก็แต่ก็ไม่ได้รู้สึกแบบว่า เหนอะหนะอะไรเนี่ย เวลาจับจับดูก็เหมือนแบบแห้ง ถามว่าแห้งแบบแห้งเลยไหม ถ้าเทียบกันกับตัว L'Oreal Infallible อันนั้นแห้งกว่า แต่อันนี้ก็ยังมีความแบบเหมือนมีอะไร แต่ก็ไม่ได้แบบเหนอะหนะอะไรใดๆนะคะ ก็ประมาณนี้ทุกคน อันนี้คือหน้าจริงที่ยังไม่ได้ลงแป้ง เดี๋ยวจะลงแป้งไหนๆก็หยิบของเขามาพูดถึงแล้วนะคะ จินก็เลยจะหยิบแป้งของเขามาพูดด้วยเลยแล้วกันนะคะ เป็น Revlon เหมือนกันนะคะ ตัวนี้เป็น Translucent นะคะ Touch and Go Extra Moisturizing Face Powder นะคะสำหรับตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ซื้อมาหรือว่าได้แถมมาบอกไม่ถูก <laughs> น่าจะแถมได้แถมมานะ เขาจะมีสีนะคะทุกคน เขาจะเป็นสีออกแบบ เป็นสี สีเนื้อ Touch and Glow อาจให้ความแบบ glow glow นิดนึง เดี๋ยว touch ให้ดูครึ่งหน้าก่อนนะคะ เออ จินชอบนะ เพราะว่า คือแบบดีงามอะ่ะ เออ นี่เห็นปะพอลงแป้งไปมีความนวลขึ้นมานะคะ อ่ะ ลงให้ดูครึ่งแรก เนี่ยดูดิ มีความนวลสำหรับตัวนี้ยังมีความเงาเงา มีความขึ้นเงา แต่ตัวนี้คือแบบผิวนวลขึ้นนะคะ ดีนะคะ ใช้คู่กันคือดีงามเลยนะคะ อ่ะ ลงอีกหนึ่งข้าง อันนี้ไม่แน่ใจในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า หรือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า หรือ สองร้อยสี่สิบเก้า สักอย่างนะคะ อันนี้น่าจะไม่ได้ซื้อเองหรอกเนี่ย สองร้อยแปดสิบเก้า เขียนอยู่ แต่ว่าน่าจะไม่ได้ซื้อเองอะ่ะ น่าจะ ได้มาสักอย่างนะคะ ทุกคน แป้งก็โอเคนะ แป้งนางก็เลิศอยู่ เคยหยิบมาว่าจะแบบเอามาใช้ช่วงที่วัตสันซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง เคยจะเอามาลอง แต่ก็ไม่ได้ลองนะคะ ไม่ได้เอามาจนมาได้เนี่ย เห็นปะ เนี่ยลงแป้งไปเรารู้สึกแบบหน้าแบบแมทขึ้น แล้วก็ดูนวลขึ้น นะ เออ ก็ดีนะคะ ใช้ควบคู่กันกับเขาเลยนะคะ แป้งเท่ากับวันนี้รีวิวแป้งพร้อมรองพื้นไปด้วยเลยนะคะ เป็นแป้งฝุ่น แต่คือความแป้งฝุ่นอะเราไม่ต้องไปคาดหวังอะไรกับเขาว่าเขาจะติดทนคุมมันอะไรได้ขนาดนั้นหรอกนะ คือมันไม่ได้หรอก เพราะว่ามันแป้งฝุ่นยังไงก็คือแป้งฝุ่นทุกคนนะคะสำหรับจินอะสำหรับหน้าจินนะคะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเติมแก้มสักเล็กน้อยนะคะ วันนี้แก้มใช้ของตัว Wet n Wild ตัวนี้นะคะ มีความแบบ เอ่อ สีเข้ากับสีตา ก็เลยแบบว่าอ่ะ นิดนึงแล้วเขาก็จะมีความแบบ glow glow ขึ้นมาเห็นปะมีความเหมือนมีไฮไลท์ผสมอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยมีความแบบเงาเงา เลิศ <laughs> มีความเลิศ โอเคถามว่าวันนี้แต่งหน้าจะไปไหนยังไม่รู้ก็เพราะว่ามันเป็นช่วงเนาะกักตัวแต่ก็ไม่เคยกักตัวอยู่บ้านนะ ไปทั่วไปหมดอะอ่าเอ้ยเอ้ยเอ้ย อะไรเข้าตา มีผงผงฝุ่นเข้าตา อ่ะเดี๋ยววันนี้จะทดสอบด้วยว่าให้ดูด้วยว่าเขาติดทนอยู่ดีอยู่ทนอะไรขนาดไหนอุ๊ยตายเป็นโครงการแก้มลิงไปละ นะเอานี้ทับอีกทีนึง นะ ก็เดี๋ยวมาเช็คอินอีกทีช่วงแบบเย็นๆค่ำๆนะคะว่าผิวจะเป็นยังไงจะไม่ซับมงซับมันอะไรใดๆนะคะโอเคทุกคนเรียบร้อยค่ะ สำหรับ เอ่อวันนี้ เนี่ยแต่งหน้าก็จะประมาณเนี้ยไม่ได้ไปไหนมากมาย หัวก็ยังฟูอยู่เพราะยังสระยังไม่แห้งดีเลยนะก็จะเป็นประมาณนี้ดูผิว มีความผิวโอเคอยู่นะ เลิศอยู่ใช้ได้แต่หัวฟูมากเนื่องจากว่าร้านทำผมยังไม่เปิดนะคะก็ยังไม่ได้ยืดผมทุกคนดูผมดิคือแบบหยิกแล้วว่า <laughs> โอ้ย อ่ะให้ดูผิวประมาณนี้นะคะ เลิศ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันเป็นระยะระยะนะคะว่าจะเป็นยังไงเนาะ ฮัลโหลเช็คอินค่ะตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงสิบห้าผ่านมาแล้วสองชั่วโมงทุกคนจริงจะต้อง จริงๆมันก็ได้อยู่นะแต่ก็คือตอนนี้อยากซับหน้าได้ปะล่ะ เนี่ยดูดิ ได้ไหม คืออยากเติมแป้งอะ แต่ก็ไม่ได้มันมากมีความเงาแค่ตรงนี้แต่มีความแค่ขึ้นแค่ตรงนี้ถามว่าแป้งหายไปแล้วนะคะแต่รองพื้นยังอยู่
ตึกแถวไอ้
นี่
โขดหิน
ประมาณนี้แล้วตอนนี้มาอยู่บ้านน้องไง
โขดหินไหม
นะเจนขออนุญาตซับมันอะไหนๆก็ไหนๆละซับเลยด้วยกันนะเขาไม่ได้เคลมในเรื่องการแบบว่า คุมมูกคุมมันอะไรอย่างงี้ใช่ปะก็ อันนี้ผ่านไปประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงเนาะ อ่ะซับมันของตัวนี้ แกสบี้นะจ๊ะ
ไปสิ
เมื่อวานจ๋าไม่ได้ไป นี่
เมื่อวานเราไปเราเห็นเมื่อวานเหรอ เออเราเห็นเมื่อวาน
ขออนุญาตซับมันนะทุกคนดูความมัน มีความมีรองพื้นติดมาหน่อยรองพื้นหรือแป้งป่ะไม่รู้
เราไป
โอ้โหดู
เช็ดน้ำลายแล้วจิ้มหน้าแป๊กแป๊ก
นี่อ่ะอันนี้ซับทุกคนนี่ค่ะแผ่นหนึ่งนะ ออกแผ่นหนึ่งเลย นี่ค่ะทุกคนแผ่นหนึ่งเลยนะ อ่ะ พอซับออกแล้วก็จะโอเคอุ้ยจะหลุดมือนี่ค่ะ
แถวโขดหินไงที่เราเห็นเมื่อวานเนี่ย
เดี๋ยวจะขอเติมแป้งด้วยตัวนี้ บี เค ตัวนี้นะ
ตลาดโขดหินไง
อ่ะเติมแป้งไปแล้วแล้วนิดหน่อยเบาๆนะคะตอนสี่โมงยี่สิบ ก็โอเคอยู่นะ แต่เดี๋ยวตอนเย็นมาเช็คอินอีกทีหนึ่ง
คนเห็นหัวกูอยู่
มีคนว่าเราด้วยว่าพูดคนเดียว เราไม่ได้พูดคนเดียว เราพูดกับทุกคนที่กำลังดูอยู่ โอเคค่ะทุกคนมาเช็คอินตอนสุดท้ายกันแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาห้าทุ่มพอดีเลยห้าทุ่มหนึ่งนาทีนะคะ จินแต่งหน้าตั้งแต่บ่ายโมงยี่สิบจนตอนนี้ห้าทุ่มแล้ว ประมาณเกือบสิบชั่วโมงได้อยู่เนาะ บ่ายสองสามสี่ห้าหก ทุ่มสองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มสิบชั่วโมงนะคะอ่ะสำหรับตัวนี้นะคะ สำหรับตัว Revlon Photo Ready นะคะ คือทุกคนเห็นไหมว่าผิวมีความมันขึ้นทั้งที่จริงอะซับหน้าไปแล้ว แล้วก็ช่วงที่ตอนเย็นนะคะ จะบอกว่าจินเผลอเพราะว่าทำกับข้าวแล้วแบบอากาศมันร้อน แล้วก็จินเผลอแบบเอามือปาดเอาทิชชู่แบบซับหน้าแล้วมาสะดุ้งนึกมาขึ้นได้อีกทีว่าเอ้าลืมไปว่าทำคลิปอยู่อะไรเงี้ยคือแบบน่าจะต้องได้แบบอันนี้ไงแต่ก็ถือว่ารองพื้นก็ยังอยู่ทุกคนและที่สำคัญก็คือมันไม่ได้ ถึงว่าน่าจะมันนะถึงก็จะยังมันแต่ว่ารองพื้นเขาไม่ได้แบบลอยขึ้นอะรองพื้นไม่ได้แบบ เป็นบางตัว มีบางตัวที่แบบใช้แล้วพอหน้ามันแล้วรองพื้นมันลอยขึ้นมานะคะก็เนี่ยนะคะแล้วคือตอนที่ช่วงเหงื่อออกก็มีเหงื่อผสมกับ ความมันอะไรเงี้ยจิก็เผลอเอากระดาษทิชชู่ซับแต่ก็แค่ซับแค่แบบช่วงบริเวณแบบขอบๆไม่ได้แบบซับทั้งหน้านะคะถือว่ารองพื้นก็ยังอยู่และที่สำคัญก็คือเนี่ยความมันมันก็ยังอยู่แหละคือเขาเขาก็ไม่ได้เขาไม่ได้เคลมในเรื่องของความแบบคุมมันอะไรอย่างนั้นนะจินว่า อืม โอเคแหละเพราะเพราะเวลาที่ซับแล้วก็เติมแป้งก็ถึงว่าผิวดีขึ้นนะคะอ่ะก็ประมาณนี้ถามว่าชอบไหมจินบอกว่าจินชอบนะคะเพราะว่าตั้งแต่ได้นางมาจินก็ใช้นางแบบหยิบใช้นางบ่อยมากเลยชอบเพราะว่าโอเคเลือกสีได้ตรงแล้วก็เกลี่ยง่ายดีแล้วก็เหมือนเบลอรูขุมขนแล้วมีความรู้สึกว่า ใช้แล้วแบบถ่ายรูปสวยเขาบอกเป็น photo ready เนาะเออก็มีความแบบถ่ายรูปสวยเกลี่ยง่ายนะคะ ให้คะแนนอยู่ที่ เจ็ดเต็มสิบนะคะราคาเต็มอยู่ที่สี่ร้อยเก้าสิบเก้าหรือสี่ร้อยเก้าสิบนี่แหละเออนะคะประมาณนี้ ในราคาสี่ร้อยเก้าสิบมาในปริมาณยี่สิบเจ็ดมิลลิลิตร แต่จินนะได้มาในราคาแบบหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าก็ถือว่าเอ้ยราคาก็ดีอยู่นะคะไม่ชอบแพ็กเกจก็คือที่มันมีหัวฟองน้ำแบบนี้เพราะว่าจินมีความรู้สึกว่ามันจะเปลืองฟองน้ำเอ้ยจริงๆไม่ใช่มันจะเปลืองฟองน้ำมันจะเปลืองรองพื้นนะเออมีความรู้สึกว่ามันเปลืองแล้วก็เราไม่สามารถที่จะใช้ไอ้ตัวฟองน้ำเนี่ย ได้แบบตลอดนานๆอ่ะเพราะว่ามันไม่สามารถจะถอดซักได้ใช่ปะมันจะทำให้แบบสะสมแบคทีเรียแบคทีเรียอะไรประมาณนี้จะมีความรู้สึกนะนะคะตัดไอ้ตรงนี้ไป ถือว่าแบบไม่ไม่ชอบนะคะ แล้วก็ เอ่อถามถึงคุมมันอะไรเงี้ย ไม่ต้องพูดถึงผิวหน้าจินอะ ไม่ใช่ว่าวันนี้ ไม่ใช่ว่าเป็นแค่นี้ คือจินลองใช้ตั้งแต่แบบใช้กับ primer ใช้กับ base ตัวอื่นแล้วยังไงก็หน้ามัน เพราะจินเป็นคนหน้ามันชนิดที่แบบมันมาก แต่ถ้าเกิดว่า อยู่ในอากาศเย็นบอกเลยว่ามีความแห้ง ผิวว่าแห้ง แต่ถึงหน้าจะมันแต่มีความรู้สึกว่าผิวแห้งนะคะ ก็มีความรู้สึกได้เลยว่าแบบผิวแห้งอะ่ะเออนะคะ ไม่แน่ใจว่าคนผิว จะบอกว่าคนผิวแห้งจะชอบไหม เพราะว่าถ้าเกิดอากาศจินเป็นคนผิวผสมไง ถ้าเกิดว่าเจออากาศเย็นก็จะรู้สึกว่าผิวแห้ง อากาศร้อนก็จะรู้สึกว่าหน้ามันอะไรเงี้ยนะคะ ก็โอเคแหละ ถึงแม้ว่าจะมันขึ้นมาก็ยัง ก็ยังดูโอเคอยู่ ถ้าเกิดว่าซับหน้าเติมแป้งก็ยังถือว่ายังได้อยู่ ในเวลาสิบชั่วโมงเนี่ยจินถือว่าโอเคนางก็ยังดีอยู่อะไรเงี้ยนะคะ ก็เนี่ย อืม ความมันขึ้น ยิ่ง T-zone อ่ะจะขึ้นเยอะเลยนะคะ แต่ช่วงตรงบริเวณเนี้ยคือแบบแทบจะไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะคะ ก็ยังแบบปกติอยู่แบบโอเคอยู่เลยนะคะ เนี่ยทุกคนเห็นดูความมันความเงาของผิวนะ ก็มีแบบจางๆลงไปหน่อยนึงนะคะ อืม โดยรวมก็ถือว่าชอบ เผลอๆจะชอบมากด้วยแหละ เพราะว่าแบบหยิบใช้เขามากเลยนะคะ พอจินทำคลิปนี้เสร็จจินจะฉีกอีตัวฟองน้ำเนี่ยออก แล้วจินก็จะแบบบีบใช้เขาเอาอะไรเงี้ย เออ จินถือว่าเป็นแบบนั้นดีกว่านะคะ โดยส่วนตัวที่แบบใช้มานาน ใช้มาประมาณสองอาทิตย์เนี่ย จินรู้สึกเลยว่าเออ นางโอเค นะ อืม ไม่ต้องพูดอะไรเยอะแล้วล่ะ ก็ถือว่าชอบนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ Revlon ใช้ Revlon มาหลายตัวก็รู้สึกว่าชอบเขาทุกตัวนะจริงๆสำหรับรองพื้นนะคะ ก็ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละกันที่ว่าจินรู้สึกว่าเออจินชอบนะคะ เนื้อเกลี่ยง่ายปกปิดได้พอสมควรเล็กน้อยนะคะ แล้วแต่จะบิ้วเอาละกันเนาะ แล้วก็ เอ่อทำให้ใช้แล้วทำให้ผิวสวย ถ่ายรูปออกมาจินรู้สึกว่าผิวสวยนะคะ เนี่ยโอเคนะคะ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ จะบอกว่าการใช้เป็นใช้อันเนี้ยการรีวิวอ่ะ มันเป็นความชอบส่วนบุคคล แต่ละคนแต่ละผิวหน้าแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะสำหรับตัวจินเองอันนี้คือแบบ เอ่อใช้เองลองเองซื้อเองเนาะ เพราะฉะนั้นก็คือแบบพูดเองจากใจจริงๆนะคะ ว่าดีก็คือโอเคนะคะ ก็แต่ถ้าถามถึงความดีกับ เอ่อชอบกับไม่ชอบจินสูจินชอบมากเออเนี่ยสำหรับตัวนี้นะคะ ก็นั่นแหละทุกคนก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวยังมีหลายรองพื้นอีกหลายตัวเลย ที่จินเตรียมจะ รีวิวให้ดูเพราะว่าช่วงนี้เนาะว่างเนาะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ ก็ ขอบคุณค่ะ ให้ดูหน้าอีกทีหนึ่ง อืมมันเชียวนะคะ โอเคไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย